โอเคครับวันนี้ก็มีรหัสมาใหม่อีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็ลงตอนบ่ายไว้ก็ตอนเย็นเนาะ อันนี้รหัสสินค้ารหัสศูนย์สองอ่ะ rank Platinum มาแบบขั้นสูงขาวๆอย่างนี้เลยไม่ต้องเติมหรอกคะอ่ะโปรไฟล์สวยสติการเล่นหนึ่งวันที่แล้ว รหัสนี้มีราคาอยู่แค่เจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับเจ็ดสิบห้าบาท ซึ่งถือว่าถูกมากเลยครับ เดี๋ยวลองดูเพราะว่าอะไรมันถูกนะฮะ อ่าก็มีห้าท่าเองเนาะ ปาดคอ เต้นยั่ว ถ่ายรูป แดบ อ่า เต้นขยอขยอเนาะ อ่าอยู่ดีไม่ค่อยพออะไรละ มาฮะ ดูต่อดูต่อ เอาเป็นตัวละครแล้วกันนะ แม็กซิมเลเวลเจ็ดเนาะ อ่า ตัวละครก็มีประมาณนี้เนาะ คุ้มก็เจ็ดสิบห้าบาท คุ้มแล้ว เล่นได้ประมาณเนี้ยเนาะ ถามว่า ไอ ดี ไลน์อะไร ไอ ดี ไลน์อยู่ที่เกมเมอร์นะฮะ นั่นแหละ นะ ตัวละครก็ประมาณนี้เนาะ อ่า ดูไปดูไป อันนี้ก็เสื้อนะฮะ เจ็ดสิบห้าบาทถือว่าเยอะอยู่นะถ้าเทียบจริงๆอ่ะ อันนี้กางเกงแลนะฮะ แลไม่เลิกจริงกูนี่ อ่ะ ชุดนี่ อ่ะ นี่อ่ะ เขาก็มีบัตรห้าใบเลยเหรอ อ่า ลองไปดูดีกว่า เอ๊ะ อืม ขอสุ่มสักสองใบแล้วกันเนาะ อ่ะ ไปป้าบเกลือ ป้าบเกลือ สวยพี่สวย อ่ะ แคร์เลเวลสี่วันสปอร์ตนะฮะ ได้บัตรสร้างห้องทุกวันหรือเปล่าเนี่ย อ่า คอลเลคชันนะ นี่ฮะ สาเหตุที่มันถึงถูก เนี่ย สกะสกอร์ซ่าแลนะฮะ เอ พี ศูนย์แลนะฮะ ไม้เบสบอลนะฮะ แป๊ดนะฮะ ระเบิดแลนะฮะ แล้วก็มีนี่กระเป๋านี่ตั้งแต่ซีซั่นสิบสามเลยนะฮะ นี่ดูฮะ ดูดูดู บอร์ดนะฮะ อย่างแลเลย เจ็ดสิบห้าบาทในขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากนะฮะ ถือว่าคุ้มมากเลย เจ็ดสิบห้าบาท ใครอยากฝากขายก็ฝากขายได้นะฮะ นะฮะ ก็ อืม ก็มีประมาณนี้อะเนาะ เดี๋ยวขอดูเลข lucky หน่อย อันนี้แปดสิบเจ็ดใช่ไหม แปดสิบเจ็ดเนาะ มันตัดร้อยห้าสิบ เฮ้ย อันนี้แปดสิบเจ็ด เฮ้ย เท่ากันขออีกอันใบหนึ่ง โอ้โห เกลือ อันนี้ก็เพิ่งเปิดได้ไหมมั้ง ทำไมเลข lucky มันต่ำจัง ซานิเขาก็ยังไม่ได้เปิดเลยเนาะ อ่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ รหัสนี้เจ็ดสิบห้าบาท ก็ของจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากหรอกครับ มันเจ็ดสิบห้าบาทก็ ก็งั้นก็พอเล่นได้ฮะ ถ้าเทียบกับของจริงมันก็พอโอเคเลยนะ แต่ราคานี่ถูกมาก แต่ของนี่น่าจะแบบร้อยขึ้นแล้วฮะ หลักร้อยหลักพันแล้วอะเนาะ อ่า นี่ก็แรงแพทนะฮะ อืม สองจุดสองสามเหรอ ก็โอเคนะ นะฮะ แรงสี่สี่อยู่ซิลเวอร์เนาะ ก็เอาเป็นว่าฝากกดซับด้วยนะ บ๊ายบาย รหัสศูนย์สองนะ